สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์ก่อน สวัสดีหนึ่งร้อยคนนะจ๊ะ สวัสดียามเย็นนะคะ จะบอกว่ายามบ่ายก็ไม่ได้แล้วแหละ สวัสดีตามยามเย็นนะคะ มาคุยกันมามอยซอยแปดวันนี้มา เย็นไปหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก เมื่อคืนกว่าจะได้นอนกับตีสามเมื่อคืน เมามอยกับ เอฟ ซี ใน TikTok คุยกันเรื่องประเด็นเรื่องแน็กชาลีนู่นนี่นั่นแฟนคลับก็ปั่นกันสุดฤทธิ์ ด้อมเขาเยอะ เมื่อคืนคนคนฟังตั้งเกือบสองพันเมื่อคืน ถึงตีสามเลยเมื่อคืน <laughs> ไปเรื่อยสวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะสวัสดีค่ะญี่ปุ่นกี่โมงแล้วคะ สวัสดีค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ วันนี้แม่ไม่อยู่บ้านด้วยแม่ไปหาหมอแม่ไปตรวจ แม่ไปโรงพยาบาล ก็เลย อยู่บ้านคนเดียวค่ะวันนี้ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยู่บ้านคนเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ก็แวบมาแป๊บหนึ่งนะคะแวบมาที่ที่ช่องฟ้านี่แป๊บหนึ่ง มาคุยโน่นนี่นั่น กันไป ตามภาษา ตามภาษานะคะ มีอะไรถามได้นะคะทุกคนอยากถามเรื่องโน้นเรื่องนี้คุยกันได้นะคะโอ้ญี่ปุ่นห้าโมงแล้วเหรอ โอ้ญี่ปุ่นเวลาเร็วกว่าเมืองไทยเยอะเลยนะ ห้าโมง ห้าโมงเกือบครึ่งแล้วเหรอคะอืม ห้าโมงเกือบครึ่งแล้วเหรอ บำรุงหน่อยนะคะ นอนดึก เจ็บจมูกไม่รู้ว่าสิวขึ้นหรือเปล่าสิวขึ้นตรงจมูกข้างใน รู้สึกเหมือนเจ็บเจ็บจมูกตื่นมาเจ็บจมูก เจ็บจมูกหน้าใสจางใช้ครีมอะไร <laughs> เราจะ tie-in ให้เขาดีไหมเนี่ย ผมเริ่มยาวแล้วนะคะก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดูแลไปเพราะว่าไปปลูกมา ก็เลย ใช่ค่ะตามภาษาคนสวยถูกต้องนะคะทุกคนคะฝาก กุ้งแห้งกับกะปิด้วยนะคะใครสนใจอยากอุดหนุนก็ทักแชทไปได้นะคะกะปิมีส่วนลดห้าสิบบาทนะคะทุกออเดอร์นะคะหนึ่งกระปุกจากสองร้อยสามสิบเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทยังขายอยู่นะคะแล้วก็มีลูกค้า ทักแล้วก็สั่งซื้อทุกวันนะคะเพียงแต่โพสต์บ้างไม่ได้โพสต์บ้างแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เวลานะคะก็ ย้ำว่ายังขายอยู่นะคะก็ลดห้าสิบบาททุกออเดอร์เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะราคาพร้อมส่งพิมพ์คอควายหนึ่งมาได้เลยหรืออยากได้โปรแบบสามกระปุกแถมหนึ่งกระปุกพิมพ์คอควายสามนะคะ ลดห้าสิบบาทนะคะจากสองร้อยสามสิบเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นแล้วก็กุ้งแห้งวันนี้เขาจะมาส่งเนี่ยยังไม่เห็นมาเลย ไม่รู้จะมาถึงกี่โมง นะคะ นางบอกว่าจะเอามาส่งวันนี้เพราะว่าล็อตที่แล้วหมดไปแล้ว ป๋าเห็นโพสอะไรถึงหนูอยู่เนี่ยหนูยังไม่ได้ ป๋าโพสอะไรถึงหนูเนี่ย หนูยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไป เข้าไปตอบเลยพอดีว่าขึ้นไลฟ์พอดีเลย หนูลืมสินค้าไว้ในรถกุ้งแห้งใช่ไหมกุ้งแห้งกลิ่นมันหอมอยู่แล้วป๋า กุ้งแห้งกลิ่นมันหอมอยู่แล้วทำไมไปเอาไปใส่รถไว้ล่ะคะ <laughs> แต่ถ้าปิดฝาดีมันไม่น่าจะมีกลิ่นนะกุ้งแห้งอ่ะ กลิ่นมันไม่น่าจะออกมาได้นะแต่มันหอมนะดีนะลืมกุ้งแห้งไว้ในรถถ้าลืมกะปิไว้ในรถเนี่ย ดูไม่จืดเลยนะคะ วันที่สิบเอ็ดจะไปหานะจ๊ะ วันที่สิบเอ็ดจะไปนะจ๊ะสิบเอ็ดอยู่สาขาไหนเนี่ยทุกคนเนี่ยหน้าใสเพราะคลินิกบ้านโป่ง มันต้องบำรุงจากข้างในคนเรามันไม่ได้บำรุงแค่ข้างนอกนะคะทุกคน <laughs> ดิฉันหน้าใสเพราะด้วยพราวคลินิกนะคะมีสองสาขานะคะสาขาในเมืองกับสาขาบ้านโป่งนะคะนี่คลินิกเดียวที่เข้าก็คือพราวคลินิก คนดูหน้าดิฉันสิ ก็บำรุงบำเรอไป เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชค่ะติดตามตั้งแต่เป็นพระจนถึงปัจจุบัน ถ้ากะปิกับทุเรียนก็คือต้องอบเลยอ่ะไอ้ซื้อไอ้ตัวอบมาเดี๋ยวนี้มันมีตัวไม่กล้าใช้นะไอ้ที่แบบเปิดเปิดกระป๋องแล้วแบบเขย่าเขย่าเปิดแล้วแบบให้ควันมันพ่นอยู่ ในรถอ่ะแบบนั้นอ่ะที่เขาบอกว่าคล้ายๆกับอบโอโซนอ่ะไม่กล้าซื้อมาใช้ว่ะกลัวรถระเบิด <laughs> อ๋อหนูต้องไปบ้านโป่งใช่ไหมโอเค เดี๋ยวจะไปนะฮะวันที่ วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะแวะไปหา ไปหาพี่หมออ้ำดีกว่าวันที่สิบสองเดี๋ยวมีถ่ายรายการจะได้แบบหน้าจะได้ฉ่ำๆหน่อย แต่ดิฉันไปก็ไม่เคยได้ทำอะไรที่มันแบบว่า แบบว่าอะไรอะ advance นะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่า เพราะว่ามันพักฟื้นไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลาพักฟื้น <laughs> พักฟื้นในที่นี้หมายความว่าบางทีมันทำตัวคอร์สอันนี้ทุกคนคอร์สที่มันแบบว่า มันแบบเป็นการเปิดผิวใช่ไหมมันเป็นการเปิดผิวแล้วหน้ามันก็จะแดงอะไรแบบนี้เราก็ต้องพักงาน บางทีก็สองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยไม่เคยมีจังหวะไม่เคยมีจังหวะสักทีทำหน้าปุ๊บก็อีกวันหนึ่งก็ต้องออกงานตลอด อืมก็เลยแบบไม่ค่อยได้พักฟื้น ทำตาที่ไหนอยากให้ลูกสาวทำบ้างเดี๋ยวนี้มีหลายมีหลายโรงพยาบาลค่ะแต่ที่ดิฉันทำของโรงพยาบาลยันฮีนะคะ โรงพยาบาลยันฮีเห็นเขามีโปรด้วยนี่เขามีโปรว่าถ้าใคร ใครมาจากอาจารย์ตื่นทำเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันเห็นอยู่เพราะว่าอาจารย์ตื่นทำอ่ะ เขาตอบคำถามใช่ไหมมีคนถามเขาว่าการสวดมนต์จะทำให้สวยขึ้นได้จริงไหมคะ <laughs> อาจารย์ตื่นทำก็บอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับการสวดมนต์แล้วแหละสวดมนต์น่าจะเอาไม่อยู่แหละอย่างมึงต้องไปยันฮีแกบอก <laughs> คนมันชอบไปเข้าใจอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าสวดมนต์แล้วสวยก็ไม่ต้องศัลยกรรมกันแล้วสิพระในวัดก็มีแต่หล่อๆสิแม่ชีก็มีแต่สวยๆสิ สวยก็คือใจสวยอะได้แต่ให้หน้ามันสวยมันเกี่ยวอะไรกับหน้าล่ะสวดมนต์มันเรื่องของจิตใจใช่ไหมทำให้เราเป็นคนใจงามอย่างเงี้ยได้จิตใจดีแต่ไม่ใช่ทำให้มึงสวยขึ้นมึงต้องตื่นก่อนอย่าหลับลึกอืม ต้องตื่นก่อนนะคะอย่าหลับลึก สวดมนต์แล้วทำให้หน้าสวยก็ ไม่ต้องไปคลินิกกันแล้วค่ะคลินิกความงามก็ต้องปิดตัวกันแล้วแหละค่ะ <laughs> ต้องตื่นก่อนนะไม่อยากจะตื่น เออดิฉันทำที่ยันฮีนะไปทำได้นะเลสิกแต่เดี๋ยวนี้มันมีหลายโรงพยาบาลก็เลือกเอานะคะก็ดูเรื่องราคาเรื่องอะไร ที่เรารู้สึกว่าเราโอเคเราไหวแต่ถ้าให้ดิฉันแนะนำดิฉันก็ต้องแนะนำโรงพยาบาลยันฮีเพราะดิฉันทำกับที่นั่น ทำทำเอ่อดิฉันทำทำตากับทำฟันที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ นี่วีเนียด้วย ทำวีเนียด้วย ครบจบที่โรงพยาบาลยันฮี แต่ว่าผมทำที่คลินิกดรออนนะคะ จมูกกับคางทำที่เซนจูรี่คลินิก อาจารย์หมอจำรูนทำท่านทำให้ สวยเลย ทำเสร็จออกมาแล้วสวยเลยไม่ต้องแก้ไม่แก้เจ็บ ไม่แก้ค่ะ ทำไมอ่ะกดขำทำไมอ่ะ กดขำทำไมจ๊ะ ทุกคนอย่าลืมอุดหนุนกะปิกับกุ้งแห้งนะคะกะปิมีโปรลดห้าสิบบาททุกออเดอร์นะคะเหลือหนึ่งร้อยสิบเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งนะคะมีโปรสามกระปุกแถมหนึ่งกระปุกด้วยนะคะกะปิเคยแท้จันทบุรีนะคะอยากซื้อรีบซื้อนะคะแล้วก็ อะไรนะกุ้งแห้งก็สั่งซื้อได้ทักแชทนะคะ กุ้งแห้งที่ทำมาจากเนื้อกุ้งธรรมชาตินะคะ จากคลองธรรมชาติไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ โรงพยาบาลยันฮีดีงามค่ะเคยไปใช้บริการลบเส้นเลือดขอดที่ขาเนียนกิ๊บอืม เขาก็เขาเป็นโรงพยาบาลชั้นนำอยู่แล้วไงครับโรงพยาบาลยันฮีเป็นเขาเป็นโรงพยาบาลชั้นนำเขาก็ จะ หมอเขาเยอะแพทย์เขาเยอะผู้เชี่ยวชาญ แต่ละสาขา อืม คำที่ว่าสวดมนต์แล้วสวยเออมึงบ้าหรือเปล่าสวดมนต์แล้วสวยมึงต้องไปศัลยกรรมค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกันถ้ามึงอยากสวยภายนอกมึงก็ต้องไปศัลยกรรมแต่มึงคิดว่าถ้ามึงอยากสวยภายในก็สวดมนต์ก็ช่วยได้ทำให้เราเป็นคนจิตใจดีไง คนจะงามงามน้ำใจและใบหน้า พระมหาสมปองเคยบอกไว้คนจะงามงามน้ำใจและใบหน้างามก็คือต้องงามทั้งใจด้วยงามใบหน้าด้วยใบหน้ามันเสริมเติมแต่งได้ค่ะ อุปนิสัยใจคอก็เหมือนกันเปลี่ยนได้ คนเรามันเปลี่ยนกันได้ แก้ไขได้แต่ถ้าไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขมันก็เหมือนเดิมมันจะไปเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้หรอกเมื่อวานนี้ฉันตอบคำถามมีคนถามใน TikTok มันบอกว่าแพรรี่คิดยังไงกับคนที่ไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมคะบอกว่ามึงต้องตื่นก่อนมึงอย่าเพ้อเจ้อ มึงจะไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมอะไรเดี๋ยวนี้มันมีความเชื่อนะว่าเจ้าแม่กวนอิมให้ยืมเงินไปขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็จะได้เจ้าแม่กวนอิมก็จะให้ยืมเงินมึงต้องตื่นก่อน มึงต้องตื่นก่อนเอาอะไรไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิม สันดานแบบมึงเนี่ยกู้กู้คนอื่นเขายังไม่ให้กู้เลยมึงอย่าไปกู้เจ้าแม่กวนอิม กู้แล้วก็ไม่ใช้ บิดหนี้อย่างเงี้ย เจ้าแม่กวนอิมให้ยืมเงินใครมันเป็นคนมันเป็นต้นความคิดว่าอยากรู้จริงๆเลย เรื่องเจ้าแม่กวนอิมให้ยืมเงินเนี่ยอยากรู้จริงๆไปเอามาจากไหนวะ <laughs> ใครมันเป็นต้นต้นต้นความคิดวะ <laughs> ไปยืมเงินกับเจ้าแม่กวนอิมกูจะบ้าตาย เนาะช่างจะคิดกันเนาะเออต้องตื่นก่อน ไปกู้ธนาคารค่ะถ้าอยากได้เงินไปกู้ธนาคารค่ะ มีที่ดงที่ดินก็เอาไปจำนองซะ ไปกู้ค่ะอืม แต่อย่าไปกู้หนี้นอกระบบนะ อย่าไปกู้หนี้นอกระบบนะไม่ได้นะ ทำงานใช้หนี้จนตายเลยนะคิดดอกแพงมากอย่าไปกู้ ถ้าอยากจะกู้หนี้ก็ไปกู้ในระบบที่กฎหมายคุ้มครองเราเวลามีปัญหาอะไรเราก็ จะแบบสามารถแบบ ให้คนแบบช่วยเหลือเราได้ ฉีดรีจูรันกี่ซีซีถึงจะเห็นผลต้องถามพี่หมออ้ามป๋ายังอยู่ไหมเนี่ยป๋าไปแล้วแหละแกชอบแบบแวะมาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ แต่ดิฉันก็ฉีดนะแต่พอฉีดรีจูรันน่ะหน้ามันจะเงาเลยนะ หน้ามันจะเงาเลยนะหน้ามันจะแบบ ไม่ใช่เงาเพราะมันนะ แต่ว่ามันมันแบบรีจูรันน่ะมันจะทำเขาเรียกว่าหน้าอะไรวะ หน้าฉ่ำมันหน้ามันจะโกลอ่ะมันจะแบบ เล่นแสงเขาเรียกว่าหน้ามันจะเล่นแสงถ้าฉีดรีจูรันอ่ะนะคะแล้วยิ่งคนแบบหน้าดีๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหน้ามันก็จะฉ่ำดีรีจูรันดีเขานิยมทำกันแล้วก็พวกดาราเขาจะนิยมทำกันเวลาก่อนเขาออกงานวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉีดรีจูรันแล้วพอเวลาไปออกงานหน้ามันก็จะฉ่ำโก นะคะแต่ว่าพวกนี้มันมันมีอายุของมันนะคะมันจะอยู่แต่สั้นๆมันไม่ใช่ว่าจะแบบ อยู่ได้สั้นๆต้องเติมอยู่เรื่อยๆมันจะมีอายุของมันแต่ก็ก็ครึ่งเดือนเดือนครึ่งเดือนก็สบายๆ แต่มันก็อยู่ที่เราดูแลดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทาครีมอะไรอยู่ไม่บอกค่ะ <laughs> ไม่บอกขายกะปิกับกุ้งแห้ง ให้สั่งกะปิกับกุ้งแห้งค่ะไม่ได้ให้มาถามว่าใช้ครีมอะไรไม่บอกมันเหมือนการที่เราไป tie-in ให้ให้มันไม่เอาหรอก ซื้อมาใช้เอง ไม่เอา เดี๋ยวเขาได้ลูกค้าเพิ่มดิฉันขายของแทบตายยังไม่ได้ลูกค้าเลยเนี่ยมาอุดหนุนกะปิกับกุ้งแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกให้กะปิมีโปรลดห้าสิบบาทนะคะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาททุกออเดอร์นะคะมีโปรซื้อสามแถมหนึ่งนะคะกุ้งแห้งก็มีสนใจทักแชทได้เลยสนใจทักแชทสั่งซื้อได้เลยนะคะฝากขายของนิดนึง นี่ นี่นู่นนี่นั่น เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทากันแดด ตอนเย็นก็ต้องทานะคะเพราะว่ามันเราอยู่กับแสงต้องทาไว้ กันแดดนี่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  ไปพี่เพนจานขายกะปินี่ลดห้าสิบบาททุกออเดอร์นะคะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทราคาพร้อมส่งมีโปรสามแถมหนึ่ง มีโปรสามแถมหนึ่งด้วยสนใจทักแชทแล้วก็กุ้งแห้ง นี่กุ้งแห้งนี่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเมืองจันทร์สนใจทักแชทเลยพร้อมขาย แค่นั้นแหละ อืม เราอยู่บ้านเราก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้ครีมมันซึมก่อนนิดนึงนะเดี๋ยวจะอันนี้ เออ เดี๋ยวจะทากันแดด เราเราให้มันซึมนิดนึงนะจ๊ะ ให้มันซึมนิดนึง อยู่จานเดี๋ยวขับรถไปซื้อกุ้งแห้งค่ะเอตอนนี้กุ้งแห้งของหมดนะคะแต่ว่าเอ่อดิฉันได้ได้สั่งไปเพิ่มแล้วดิฉันได้สั่งไปเพิ่มแล้วแต่วันนี้เจ้าของบอกว่าจะเอามาส่งสี่โมงแล้วยังไม่เห็นว่ายังไงเลย อืม มีคนทักไปสั่งกะปิแล้วขอบคุณนะคะกะปิมีโปรสามแถมหนึ่งนะคะแล้วก็ซื้อหนึ่งกระปุกลดห้าสิบบาทลดห้าสิบบาททุกออเดอร์นั่นแหละจากสองร้อยสามสิบเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะกะปิเคยแท้จันทบุรีพิมพ์คอควายหนึ่งมาก็ได้นะคะหรือถ้าอยากได้โปรสามแถมหนึ่งเท่ากับได้สี่กระปุกนะคะพิมพ์คอควายสามมานะคะจะได้โปรสามแถมหนึ่ง ซื้อกุ้งแถมบอกว่าใช้ครีมของอะไร เบื่อ มันไม่ใช่แค่ว่าใช้ครีมมันต้องดูแลหลายอย่างที่ฉันจะบอกให้นะคะนี่บอกแบบไม่กักก็คือเราต้องบำรุงจากข้างใน บำรุงข้างในก่อนแล้วจึงบำรุงข้างนอกคนหลายคนน่ะเวลาใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามอะไรใดๆมันไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าเรามีปัญหาจากระบบข้างใน เราต้องดูแลข้างในก่อนเติมข้างในก่อนให้ร่างกายมันได้รับพวกวิตามินพวกอะไรที่มันจะแบบมันจะมีส่วนที่มันทำให้ผิวมันเปล่งปลั่งจากข้างในแล้วเราก็ค่อยเสริมข้างนอกด้วยการใช้ครีมอะไรมันจึงจะเห็นผลอันนี้บอกเลยนะคะอันนี้บอกทริคนะ แต่ถ้าคุณแบบดูแลแต่ข้างนอกอย่างเดียวแต่ว่าข้างในคุณไม่ได้ดูแลเรื่องเรื่องการกินเรื่องอะไรเนี่ย เอ่อ มันไม่มันไม่ได้หรอก นะคะคุณต้องดูแลจากข้างใน พวกวิตามินพวกอะไรอ่ะไอ้ที่ร่างกายมันจะสามารถดูดซึมแล้วมันสามารถนำไปใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยคุณต้องคุณต้องทาน พวกคอลลาเจนพวกวิตามิน นะคะแล้วก็ ค่อยเสริมด้วยการแบบทาข้างนอกมันถึงจะดูสุขภาพผิวมันถึงจะดูดีจริงๆนะคะเรื่องระบบการขับถ่ายอะไรแบบเนี้ย จริง วันนี้เราไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมเราก็แบบทาให้ปากมันดูแบบ ปากมันดูสุขภาพดีแค่นั้นพอแค่นี้พอค่ะ ใช้ลิปของ Dior เป็นลิปเป็นลิปแบบเสียงสีสีกะปินิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ทักแชทไปขอบคุณค่ะได้ค่ะไม่ว่าจะอุดหนุนกะปิหรือกุ้งแห้งฝากหน่อยนะคะนี่ยังขายอยู่ย้ำว่ากะปิลดห้าสิบบาททุกออเดอร์เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะพิมพ์คอควายหนึ่งหรือทักแชทไปได้เลยหรือว่าจะเอาโปรสามแถมหนึ่งพิมพ์คอควายสามนะคะจากเจ็ดร้อยยี่สิบเหลือห้าร้อยสี่สิบ ลดแล้วลดอีกกุ้งแห้งมีราคามีไซส์พรีเมียมจัมโบ้แล้วก็ไซส์กลางนะคะทักแชทไปแล้วเดี๋ยวจะให้รายละเอียด เพราะว่ามันมีทั้งขนาดแล้วก็ไซส์ขนาดกระปุกนะคะจำนวนกรัมไม่เท่ากันแล้วก็ขนาดไซส์ของกุ้งแห้งดิฉันสอบขายสองเกรดก็คือเกรดพรีเมียมที่มันตัวใหญ่ๆเลยกับไซส์กลางนะคะ อ่ะทาทุกตัวแล้วก็ต้องมาทา กันแดด นิดนึงนอนตีสามใช่โอ้โหพี่โปเอยพี่นา ตีสามเมื่อคืน นอนตีสามนะเมื่อคืนน่ะ คุยเรื่องแน็กชาลีไงแล้วก็ดิฉันก็ไปตามอ่านดิฉันก็ที่แรกก็จะเมาส์มอย ไปอ่านไปอ่านที่ข้อความที่กามินโพสต์ใน Discord ก็ไปอ่านว่าเขาไล่มาว่าเขาว่าเรื่องอะไรอะไรใดๆบ้างแล้วก็ไปอ่านที่แน็กชาลีไลฟ์จนถึงตอนเช้าแล้วที่แบบเว็บสำนักข่าวเอาไปสรุป เพจเขาเอาไปสรุป ก็ไปอ่านแล้วก็เมาส์มอยไปนะ วิเคราะห์วิเคราะห์เราเป็นคนนอกเราก็วิเคราะห์ว่าเออมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนั่นแหละซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะทุกคน มันต้องทำใจนะเรื่องความรักเรื่องชีวิตคู่อ่ะมัน อะไรที่มันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะมันยากเสมอ แม้ว่าเราพยายามเราลองนึกถึงภาพว่าเราพยายามจะ control ชีวิตตัวเองให้มัน perfect ให้มันดีบางทีมันยังทำได้ยากเลยอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงว่าเราจะต้องทั้งประคับประคองชีวิตเราแล้วก็ชีวิตของคนอื่นที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราอีก โอ้โหมัน มันยากมันเรื่องยากแล้วก็ ความดีซื้อความรักไม่ได้นะคะมันคนละเรื่องกันแม้เราจะพยายามแม้เราจะแม้เราทุกคนจะพยายามแบบเชื่อว่าเอ้ยความดีมันต้องชนะทุกอย่างสิความดีมันต้องนู่นนี่นั่นแต่ความดีกับความรักมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะความรักมันมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายที่ คือคนบางคนน่ะถ้ามันเขาไม่รู้สึกว่าไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบอ่ะต่อให้เราเราจะพยายามแบบทำดีขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยมันก็ มันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ได้ไม่มีผลหรอก นะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกเคสนะต้องย้ำก่อนว่าไม่ใช่ทุกเคสมันก็มีบางเคสที่เออ เราพยายามเราพยายามเราพยายามซื้อใจแล้วมันมันซื้อได้มันก็มีมันใช่ว่าไม่มีในเคสบางเคสที่ เออพยายามทำความดีแล้วอีกคนหนึ่งเขาเห็นใจเขาแบบโอเคมั่นใจ ตกลงใจว่าเออคนนี้เข้ามาดีกับเราจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตกลงปรงใจมันก็มีมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่มันก็ไม่ใช่ทุกเคสฉะนั้นมันก็ มันก็ต้องเผื่อใจไว้นะคะ มันก็ต้องเผื่อใจไว้นั่นแหละแล้วก็ มีเรื่องความรักกับเรื่องผลประโยชน์ที่มันมองข้ามไม่ได้นะคะเรื่องผลประโยชน์ ที่ใดมีผลประโยชน์ที่นั่น จะมีความ ที่ใดมีผลประโยชน์ที่นั่นมีความขัดแย้ง <laughs> เรื่องผลประโยชน์อะเรื่องผลประโยชน์ อันนี้สำคัญ หลายคนน่ะหลายคนน่ะ อะไรอ่ะ หลายคนน่ะต้องแบบไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรวะนึกคำไม่ออก หลายคนก็คือแบบต้องมาแบบ ช้ำใจนะหลายคนที่ช้ำใจก็เพราะว่าเอาเรื่องของความรักกับเรื่องผลประโยชน์ไปไปปนกัน อันนี้ต้องระวังเหมือนเป็นคนรักกันเหมือนกันถ้าจะทำธุรกิจหรือทำงานอะไรร่วมกันน่ะ ต้องให้ชัดเจนแล้วก็ต้องแยกว่านี่เป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องของความรัก อย่าไปเอาความไว้ใจความอะไร ไปอย่าไปเอาเรื่องของความไว้ใจเรื่องของความหวังดี หรือว่าเรื่องของอะไรไปปนกับเรื่องของการของธุรกิจเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันมีปัญหาขึ้นมา ตัวเรานั่นแหละจะแบบว่า จะจะแบบว่าเสียใจ ใช่ไหม เออ เพราะว่าอ๋ออุตส่าห์รักอุตส่าห์แบบให้ทุกอย่าง นู่นนี่นั่นทำไมแบบ ทำไมทำไมแบบยังไม่เห็นใจอีกเหรออุตส่าห์ทำให้ทุกอย่างมันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกันถ้าเวลาทำธุรกิจมันต้องชัดเจนต้องมีสัญญา สัญญาจงสัญญาใจอย่าไปอย่าไปทำเด็ดขาดนะคะทำธุรกิจร่วมกันอะไรร่วมกันที่มันมีรายได้อะที่มันมีเรื่องของรายได้เข้ามา มันต้อง มันต้องชัดเจน ใครมา อย่าบอกนะว่า อืม ฮะ
ของแห้งมาส่ง
อะไรนะ
กุ้งแห้ง
อ๋อกุ้งแห้งมาแล้ว <laughs> ทุกคนเดี๋ยวไปเอากุ้งแห้งก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไปเอากุ้งแห้งมาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่ไปเอากุ้งแห้งก่อนค่ะเอากุ้งแห้งมาส่งตายยากจริงๆเลยก็อยากสั่งกุ้งแห้งสั่งเลยนะคะกุ้งแห้งมาส่งแล้ว
เอาไปไว้หลังบ้านเลย